สวัสดีนะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะเราก็จะมารีวิว mod ยูนิคอร์นกันเนาะซึ่ง mod ยูนิคอร์นในวันนี้นะคะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันด้วยนะ
เฮ้ย นี่มัน My Little Pony ชัดๆเลยดูดิ
ก็คล้ายอยู่นะ แต่ว่าไม่น่าจะเหมือนทั้งหมดอ่ะ มันไม่เชิง Little Pony มันเป็นยูนิคอร์นที่เป็นธาตุอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟอะไรประมาณเนี้ย แล้วของโปรดที่น้องชอบกินมากที่สุดก็คือ block wheat ค่ะ ถ้าให้ block wheat กับตัวเล็กๆกินแล้วก็น้องก็จะค่อยๆโตเต็มวัยนะ
เฮ้ย ชอบกินเหมือนพวกเราเลย
ถ้าใส่อานถึงจะขี่น้องได้นะคะ
ไปกินย่างกินได้ไหม
อย่างเช่นตัวนี้เป็นยูนิคอร์น flying เนาะ
โอ้โห
ตัวนี้จะบินได้นะคะ
มันอะไรนะโอ้ยยิงรอบตัวเลย
มีความสามารถในการยิงสายฟ้าได้ไม่ไงล่ะ
โอ้ยเฮ้ยลายด้วยเหรอ
ยิงแล้วติดลอย ติดลอยแล้วก็ติดไฟด้วยนะ
ว้าว โอ้ยไม่ตายก็ให้มันรู้ไป
ขอบอกว่าตัวนี้ยังโหดอ่ะนี่แล้วก็ค่อยๆล่อนลงด้วย slow flying
โหดเกิน
ระวังนะ โดนยิงเข้าตัวไหม้เลยนะ ขอบอก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงพี่เคนโอ้ยโอ้ยร้อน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 
เหมือนโดนฟ้าผ่าหรือว่าไฟช็อตอะไรประมาณเนี้ยซึ่งตัวนี้ก็เก่งนะ
เฮ้ย มีอีกตัวด้วยอยู่ตรงนี้สีฟ้าเหรอ
มีอีกตัวอยู่ในปราสาทใช่ มันมีหลายธาตุ
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกธาตุหนึ่งนะ
นี่ไงสีฟ้าเป็นน้ำแข็งแล้วนี่ไง
ตัวนั้นเป็นยูนิคอร์นธาตุน้ำแข็ง
ว้าว สวยจุงเบย อันนี้เอามาไปลองดิ
นี่เลยวิธีการขี่ก็แค่ใส่อานแค่นี้ก็ขี่น้องได้แล้วล่ะ ลักษณะของน้องเนี่ยก็จะออกสีฟ้าๆนะ น้องน่ารัก <laughs> แล้วก็น้องมีความสามารถในการยิงน้ำแข็งได้ค่ะ แต่ว่าน้องเนี่ยบินไม่ได้นะคะ แต่ว่าเวลาน้องเดินกลางอากาศเนี่ยจะทำให้พื้นเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ น้องสามารถสร้างพื้นน้ำแข็งได้ค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
แล้วก็ยิงน้ำแข็งได้ด้วยนะขอบอกว่าตัวนี้ก็โหดเหมือนกัน
ยังสวยดูดิ
เอาไว้เลี้ยงแล้วก็สู้กับ monster ได้เลยแหละ น้องก็จะ warp ตามเราไปทุกที่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของน้องแล้ว ดูดิ ถ้าแบบจะลงหน้าผาหรือว่าลงไปในน้ำเนี่ย น้องก็สร้างพื้นน้ำแข็งให้เราสบายแหละ
ไปเราไปตามหาพรรคพวกคนอื่นต่อดีกว่า
แล้วไฟไหม้น้องก็ยิงน้ำแข็งได้นะ แล้วก็นี่เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกตัวนึงดีกว่านะ ซึ่งตัวนี้ก็สวยไม่เบาเลยนะเนี่ย
น่ารักเชียร์ดูขนตาเขาสิ
มันตั้งงอนทุกตัวเลยนะขอบอก <laughs> อืมอย่ามาง้อเลย
นี่ต้องงอนะ
น้องไม่ชอบให้ง้อ น้องชอบให้ขี่มากกว่า
เฮ้ย นั่นไงเบาะแสอีกตัวอยู่ทางโน้น
เขาบอกว่าให้เราเนี่ยวิ่งตามโลโก้ที่ขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นโลโก้ของยูนิคอร์นเนาะ
เฮ้ย ตัวดำๆนี่ธาตุอะไรอะ Nether แล้วอะดำๆเนี่ย
มันจะบอกว่าเจ้ายูนิคอร์นธาตุต่อไปเนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่ที่ปราสาทเนเธอร์นะคะ
อ๋อโหนั่นปราสาทข้างหลังหน้าอุ้ยยังสวย
ตัวนี้เป็นยูนิคอร์นเนเธอร์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถหาเจอได้ในเนเธอร์เลยนะ ถ้าอยากจะจับน้องจริงๆเนี่ยใน map นี้นะคะ ก็ไปจับได้ในเนเธอร์ได้เลยเนาะ แต่ว่าในปราสาทนี้ก็มีค่ะ เป็นปราสาทที่เขา จำลองขึ้นมานะ
This world is too soft.
ห น้าตาของน้องก็จะ เป็นแบบประมาณนี้
I have come to show you all a better way.
นะคะตัวก็จะ แบบออกสีเหมือนเน
Bring me before Princess's castle.
เธอร์เนาะ
ว้าว สวยจุง
I must speak.
สีออกเทาๆนิดนึงนะ แต่ว่าหางสีม่วงนะคะ
น้องทำอะไรได้อ่ะ
น้องยิงไฟได้
ฮะ จริงดิ
ใช่แต่ว่าเป็นไฟวิญญาณจะติดพิษได้นะ
โอ้ย นี่มัน Little Pony หรือก็อดซิลล่าเนี่ย
ระเบิดด้วย ยิ่งกว่าก็อดซิลล่าอีกนะขอบอก
โหดเกินโอ้ยดูดิ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว โอ้โหพังหมด
เฮ้ยไงล่ะเวลาน้องวิ่งอ่ะติดไฟได้ด้วยนะ
เฮ้ยซอมบี้พิกไม่โกรธด้วยนะดูดิ
เท้าติดไฟด้วยใช่ถ้าแบบว่าบางตัวเนี่ยแทบจะไม่โกรธน้องเลยนะดูดิโหดนะเนี่ยติดพิษตายไปเลย
เฮ้ยแย่แล้วไฟไหม้หมดละอ้อมโอ้ยพังแล้ว
ต้องขี่ยูนิคอร์นจะได้ไม่โดนไฟไหม้ไง
เผาประสาทตัวเองทำไม
<laughs> วิ่งให้ดูว่าแบบว่าตามเท้าที่น้องวิ่งเนี่ยมันจะมีไฟลุกด้วยนะคะส่งกับเป็นยูนิคอร์น Nether เนาะ
เฮ้ยข้างหน้าก็มีตามไปแล้วตามไปแล้ว
คล้ายๆ Nightmare เลยนะแล้วก็อีกปราสาทหนึ่งตัวนี้จะเป็นเออไม่ใช่ทาสนะแต่ว่าจะเป็น
นี่ทางนี้
Warden ค่ะก็คือจะเป็นยูนิคอร์น
อ้าวเฮ้ย
Warden เนาะ
เฮ้ยทางไม่ดีแล้วอ้าว
สีเหมือน Warden เลยนะคะ
นี่มันหมดได้จริงๆด้วยดูดิ
ตัวนี้เราก็จับมาเลี้ยงได้นะนี่ถ้าเราขี่น้องแล้วล่ะก็น้องมีความสามารถในการยิงคลื่นโซน่าได้นะคะ
โอ้โหนี่ก็ก็วอได้จริงๆก็ดิโอ้โหสุดยอดเลย
ยิงได้เหมือน Warden เลยนะ
แต่ยิงมาทางนี้นะ
แล้วก็สามารถเรียก Warden ขึ้นมาได้ด้วย
อ้าวเฮ้ยเออเออจะเรียกมาทำไมหรือเขาเป็นพวกเราอ่ะ
แต่ว่า ถ้าแบบเรียกขึ้นมาแล้วมันไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเรานะ
ฮะอ้าวแล้วเรียกมาทำไมอ่ะ
<laughs> เรียกขึ้นมาให้เห็นไงว่ามีความสามารถในการเรียก Warden ได้ทุกที่เลยไง
มันคำรามแล้ว <laughs> ถอยครับถอย
ไปที่ไหนน้องก็เรียก Warden ออกมาได้ทุกที่เลยนะ
อุ้ย เดี๋ยวน้องตายอ่ะ อ้าวเรียกใหม่มันก็ยังมาอยู่ดีเหรอ
นี่เรียกอีกทีนึง ใช่เรียกได้ไม่จำกัดเลย
โอ้ไม่จำกัดไหนก็ดีนะ
อยากให้มาเมื่อไหร่ก็มาได้เลยลองสู้กับ Warden ดูดิ
มันไม่โดนอ้ออุ้ย
มีความรู้สึกยังไงบ้างที่โดนคลื่นเสียงตัวเองโจมตีเนี่ย
ไอ้ดุกดุยมาแล้วรู้สึกไงบ้างอ่ะ <laughs> ไปแล้วโอ้โหตายแล้ว
โอ้เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกิน
เยอะเกินอยู่ไม่ได้ละค่ะ
เดี๋ยวยูนิคอร์นตาย
ไปด้วย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแล้วก็มายูนิคอร์นของเราทุกตัวเนี่ยมีความสามารถในการกระโดดสูงนะคะเขาบอกว่ากระโดดสูงมากเลยนะดูดิสูงแบบว่าเท่ากลางอากาศเลยนะนี่เดี๋ยวแบบว่าต้องลองกระโดดดูหน่อยนะปึ๊บนี่โอ้โห ขึ้นสูงไม่พอนะน้องยังมีความ slow นิดๆเนาะไปเหอะไปข้างหน้ากันดีกว่าเรามาที่แถวๆชายหาดทะเลทรายนะคะ
อุ้ยมีวิหารด้วย
เราจะเจอกับยูนิคอร์นน้ำค่ะหรือว่ายูนิคอร์นทะเลเนาะ
ว้าว ก็แค่ม้าธรรมดานี่อ้าวมีสี่ขาปกตินี่นะ
ดูที่ขาของน้องสังเกตที่ขาของน้องนะอยู่บนบกน้องจะมีสี่ขานะคะแต่ถ้าลงน้ำเมื่อไหร่แล้วก็
อ้าวเฮ้ย
ขาจะเปลี่ยนเป็นหางนางเงือกเลยค่ะ
ว้าวกลายเป็นม้าเงือกเลยอุ้ยสวยจุง
เอ้ยน่ารักปะล่ะ <laughs> ดูดิเอ้ยเปลี่ยนจากขาให้กลายเป็นหางได้ด้วยอ่ะ
แล้วถ้าขาขึ้นมาอีกอะเขาจะกลายเป็นขาเหมือนเดิมไหม
ถ้าเราขี่ยูนิคอร์นเนี่ยเราจะมีความสามารถหายใจใต้น้ำได้เนาะแล้วก็ว่ายน้ำเร็วนะแล้วก็น้องยูนิคอร์นทะเลของเราเนี่ยมีความสามารถในการยิงฟองอากาศได้นะคะยิงฟองอากาศใส่ศัตรูได้เนาะแต่ว่ามันยิงเบานะคะ
อือหือ โหดเกิน
ต้องยิงย้ำๆยิงบ่อยๆนะกว่ามันจะตายนะ
เฮ้ยไม่จำกัดแบบเนี้ยจะเบาหรือจะแรงก็ไม่เป็นไรหรอกอัดรัวๆไปเลย
แต่ว่าเราจะดำน้ำได้สบายเลยเนาะดูดิมันน่ารักมากเลยนะต้องกด spacebar ค้างนะคะน้องถึงจะไต่ขึ้นมาได้นะเนี่ยพอขึ้นบนบกแล้วอ่ะน้องก็มีขาเหมือนเดิมเห็นเป้า เนี่ยดูดิ two in one เลยนะ พี่เคลองขี่ดูดิ
ว้าว สวยจุงไหนลองดี
น้องสวยมากเลยตัวเนี้ย
ไหนก็เห็นเป็นขานี่นะเอ๊ะเมื่อกี้ตาลายป่ะ
เขาจองตัวนี้นะ เขาจองตัวนี้เขาชอบ
ไหนลองดูดิ นี่ไงแอ่งน้ำชเวบว้าว ดูหางสิ
น่ารักไหมน่ารักปะ
เป็นม้าเงือกจริงๆด้วยไม่ใช่นางเงือกนะ
<laughs> ตัวนี้เขาจองแล้วนะ ตัวนี้สวย
เฮ้ยพี่กันอยากได้ตัวนี้
แต่ว่าขอขี่ม้ายูนิคอร์น Warden ไปก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้มันแปลกดีนะ
ยึดแล้วยึดแล้ว
แล้วมันยิงคลื่นเสียงได้ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้ามาในป่า jungle นะคะ
เฮ้ยนั่นไงอีกตัวหนึ่ง
จะเจอกับเจ้ายูนิคอร์น green ค่ะ หรือว่ายูนิคอร์น forest นะคะ ตัวนี้เป็นยูนิคอร์นป่านะคะ
ว้า ว
ก็คือมันจะมีความสามารถในการยิงพุ่มไม้ออกมาได้นะคะ
สีสวยจังเลยนะตัวนี้เขียวเขียว
ไอ้ลองยิงดูเปล่า เนี่ยยิงออกมาแล้วเนี่ย ดูดิ มันคล้ายๆมันปลูกพุ่มไม้อาซาเลียให้เราเลยอะ
ยิงเป็นพุ่มไม้เฉยอะไรจะรักธรรมชาติขนาดนี้เนี่ย
อันนี้สวยๆ ปลูกให้เสร็จเลยอะ
อ๋อหอกิ๊บเก๋ยูเรกา
เสียดายมันปลูกผักผลไม้ไม่ได้ <laughs> มันปลูกได้แต่ดอกไม้
เฮ้ยมี damage ไหมอ่ะมันก็มีแค่ต้นไม้ไม่ใช่หรอ
มันมี damage แต่ว่าไม่แรงนะ แต่ว่าน้องรักธรรมชาตินะ
โอ้โหนี่ขนาดไม่แรงนะ <laughs> โอ้โหตัวเย่เลยทีเดียว
ยิงแพนด้ายังตุยเย่แรงไงเห็นเปล่า
เดี๋ยวก่อนจะทำนั้น
<laughs> มาลอง damage ดูไง ตัวนี้ก็สีสวยนะ ตัวนี้จะเน้นหางเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกที่หนึ่งเนาะ ที่ภูเขาข้างบนเนี่ย มันจะมียูนิคอร์นอีกธาตุนึงนะคะ ขอเข้าไปดูหน้ามันหน่อยเนาะ เป็นยูนิคอร์นทะเลทรายค่ะ หรือว่ายูนิคอร์น sandy เนาะอ๋อมตัวนี้น่าจะยิงไฟได้หรือเปล่าอ่ะหรือว่า
ว้าวดูหางเขาสิ
น้องยิงแมกมาได้ เออใช่ใช่ตัวนี้ยิงแมกมาได้เนาะ
หางยังกับเพลิงแน่
นี่ไง ลองดูเปล่า
ไหนยิงเป็นอะไรอ่ะโอ้โห
ตอนแรกคิดว่ายิงเป็นทรายนะ
เป็นบล็อกเลย
ไม่ใช่ น้องยิงเป็นแมกมาเนาะ
อุ้ยโหดเกินแล้วใครจะสู้ไหวเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องสู้ มันยิงเป็นแมกมาเฉยๆ <laughs> แต่มันก็มี damage เหมือนกันนะ
ไหนลองดีลองดี
นี่สวยแถมเก่งด้วยเห็นเปล่า
โอ้โหสองนัดน้องแก่ก็ตุยเย่แล้ว
น่าเลี้ยงมากเลยตัวเนี้ย
โหดเกิน
ตัวนี้ก็ใช้งานใช้ได้นะ damage ใช้ได้นะ
เฮ้ยแต่สู้วอร์เดนพี่เคไม่ได้หรอก
ขอบอกว่าน่าเลี้ยงทุกตัวเลยโดยเฉพาะตัวที่เป็น Warden กับตัวที่เป็นน้ำนะ ตัวที่เป็นไฟมันก็น่าเลี้ยงนะ ตัวนี้ก็สวย เลือกไม่ถูกเลยขอเลือกทุกตัวได้เปล่า และนอกจากนั้นเนี่ยน้องก็ยังมี item แบบเป็นเครื่องแต่งกาย accessory ตกแต่งตัวน้องได้นะคะ ขึ้นชื่อว่ายูนิคอร์นเนี่ยเขาก็รักสวยรักงามใช่ไหมจำเป็นจะต้องมี accessory แต่งตัวให้น้องค่ะ ซึ่งมันก็มีทั้งหมดหกแบบด้วยกันนะคะ จริงๆมันก็ craft ได้นะ แต่ว่าเราหยิบออกมาเลยแล้วกันเนาะ
อุ้ยน่ารักทั้งนั้นเลย
อันแรกค่ะก็จะเป็นมงกุฎทองค่ะ
ใส่ให้ใครดีอ่ะ
ให้ตัวไหนใส่ดีล่ะ เอานี้ละกัน ให้เจ้าตัวนี้ใส่เนาะ
ว้าวดูเป็นเจ้าหญิงขึ้นมาทันทีเลยดูดิ
เหมือนเป็น princess ยูนิคอร์นเลยเนาะ
สวยจุงเบย
<laughs> เฮ้ยน่ารักอะดูดี เออเข้ากับน้องดีเนาะ แล้วก็อันต่อไปค่ะ เป็นหน้ากากทักซิโดนะคะ ตัวนี้ให้ตัวไหนใส่ดีล่ะอืมเอาตัวสีเหลืองดีไหมตัวสีเหลืองน่าจะเข้ากับหน้ากากดีเนาะ นี่ใส่แมสแล้ว
เฮ้ยนี่มันพระเอกในเซเลอร์มูนนี่นะหน้ากากทักซิโดเนี่ย
น่ารักมากเลยหน้ากากสีม่วงด้วยนะ ดูดิมันเข้ากับสีขนของน้องเลยนะ ต่อไปจะเป็นมงกุฎดอกส้มเออไม่ใช่ มงกุฎดอกไม้ ตัวนี้เข้ากับอืมตัวนี้ดีกว่าเนาะ นี่เจ้า นี่เลยยูนิคอร์นตัวนี้ เอ้ยน่ารักอะดูดิ
อุ้ยเข้ากันยังมองไม่ถูกเลย
ไม่คิดดูดิถ้าเราเลี้ยงยูนิคอร์นนี้จนหมดนะ แล้วเราแต่งตัวให้น้องด้วยอ่ะเขามันน่ารักขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่ที่เป็นแว่นตานะคะ ตัวไหนดีอ่ะใส่แว่นตา ตัวนี้ก็ดีนะ ลองใส่ดิเอ้ยยูนิคอร์นวอร์เดนใส่แว่นตา เหมือนน้องใส่ตาไม่ดีอยู่แล้วนะ <laughs> ใส่แว่นตาซะหน่อยแล้วกันเนาะ จะได้มองเห็นชัดขึ้นไง ต่อไปจะเป็นหมวกแก๊ปนะคะ เป็นหมวกแก๊ปสีแดงบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องยูนิคอร์นตัวนี้ใส่ละกันนะ
โอ้โหบางจริงด้วย
ไว้กันแดด
บางจนแทบมองไม่เห็นเลย
เหมือนจะกันได้เลย <laughs> เป็นเครื่องแต่งตัวของน้องไงน้องจะได้ดูแบบว่าไม่ซ้ำแบบไง
แต่ก็สวยไปอีกแบบเนาะ
ยูนิคอร์นเขาชอบแต่งตัวอยู่แล้วแหละ ต่อไปก็จะเป็นโบผูกผมค่ะ เราก็จะใส่โบให้น้องนะ ตัวนี้เนาะ กับตัวนี้นะคะ นี่ลองใส่ให้น้องดูก่อนนะ เอ้ยน่ารักก็ดูดิ มันมีโบอยู่บนหัวข้างหนึ่งด้วยอ่ะ
นะพอติดแล้วน่ารักขึ้นเยอะเลย
พอแต่งตัวแล้วน่ารักขึ้นเยอะเลยเนาะ
เออนานๆชอบ
<laughs> เสียดายน้องเปลี่ยนสีไม่ได้นะ เพราะว่าสีของน้องแต่ละตัวเนี่ยเขาจะเป็นสีประจำธาตุของเขาเลยนะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod ยูนิคอร์นไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบยูนิคอร์นแฟนตาซีแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย